ค่ะวีจิน้อยนะคะวีจิน้อยไม่รู้สึกว่าเขาไม่ปกตินะคะเขาไม่ร่าเริงแต่ว่าเขากินอาหารได้นิดนึงน้ำก็คอยป้อนเอานะคะ ก็อยากจะให้เขาพบหมอนะคะอยากให้เขาพบหมอที่ใกล้บ้านเนี่ยแหละ คือ มีแต่ค่าวัคซีนนะคะค่าไปพบหมอของวีจิไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่แล้วก็กลัวจะไม่พอนะคะ เพราะว่าได้แต่ค่าวัคซีนที่ขอไปกับส้มกับสีเทานะคะ เมตตาส้มน้อยด้วยนะคะจะเอาไปด้วยกันนะคะไม่ใช่ส้มน้อยค่ะ เมตตาวีจิด้วยนะคะว่าจะเอาเขาไปด้วยกัน ไม่รู้จะยังไง ให้หมอตรวจก่อนนะคะอย่างน้อยก็น่าจะ ประเมินอาการได้นะคะหมอน่าจะ ให้ยาให้อะไรเขามาเผื่อเขาว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอยป้อนน้ำให้นะคะหนูก็ไม่รู้ว่ากลางวันเขากินไหมเพราะว่าเอาน้ำไว้ให้เขาก็ฉี่นิดเดียวเขาก็อึ ขับถ่ายปกติแล้ว กินอยู่ค่ะกินอาหารอยู่แต่กินน้อยแล้วก็ไม่มีอ้วกไม่มีอะไรนะคะแต่เขาไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนนะคะไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วว่าจะจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะ มันเป็นหมกมุ่นอยู่ในใจนี่มันก็หงุดหงิดนะคะ มันมีอะไรที่อยากทำหลายอย่างแต่มันยังไม่ได้ทำเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ หงุดหงิดนะคะหงุดหงิด คิดไว้แล้ววันเสาร์ก็เป็นวันที่ <laughs> ไม่มี ช่วงไหนว่างเลย มีแต่เรื่องที่จะเตรียมไว้ทำเยอะแยะมากมาย อันนี้ฟู่กับมู่นะคะขนสวยแล้วนะคะทรงผมเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วตั้งแต่ตัดให้ตั้งแต่หยอดเห็บหมัดให้โอ้โห สวยแล้วค่ะไม่มีอะไรแปลกปลอมแล้วนะคะ ขนก็เริ่มเกิดแล้วก็ขนก็ไม่มีเห็บหมัดแล้วค่ะสวยแล้วนะคะ ให้อาหารเด็กๆข้างนอกปกติค่ะเมื่อวานนี้เลิกโรงเรียนกลับไปก็5 โมงโอ้ย5 โมงกว่าแล้วอะคลินิกปิด คลินิกที่ทำวัคซีนคลินิก ของ ที่เคยใช้บริการน่ะใกล้บ้านน่ะเขาก็ปิด6 โมง มันก็เตรียมตัวอะไรไม่ทันแล้วนะคะหารถหาลาก็ไม่ทันแล้วนะคะ ก็ได้แค่ ค่าวัคซีนของส้มกับเทานะคะแต่วีจีนี่ ลูกก็ ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะคะค่าหาหมอของเขา ก็เมตตาวีจิด้วยนะคะจะได้เอาน้องไปด้วยกันเลยนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ต้องเตรียมรถนัดรถดีๆต้องเอาถ้าส้มกับเทามาช่วงเช้าต้องเอาเขาเข้ากรงไว้ก่อน แล้ว ค่อยเอาเขาไปพร้อมกันเลยนะคะ ส้มมานะคะ เทาก็มานะคะ เมื่อวานนี้ แต่มันไม่ใช่เวลาแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่เร่งรีบแล้ว กลับมาถึงบ้านก็ต้องมาเคลียร์หมาเคลียร์แมวนะคะ มันเป็นอะไรที่เร่งรีบแล้ว เอาไม้ไฟออกมา เอากรงออกมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ กรงไม้ไฟแต่เก่าเป็นกรงของเขานะคะ อันนี้ เอามาผ่อนคลายเฉยๆนะคะ ปล่อยไม่ได้นะคะ ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไป เดี๋ยวเขาจะไปที่ที่เขาเคยไปเล่นผ่อนคลาย เขาจะไปไกลนะคะ ให้เขาออกมาเห็นอะไรข้างนอกแบบ สบายหูสบายตานะคะ เอาเขาออกมาทุกวันนะคะ นี่น้องเจ้านายหล่อมากเลย เจ้านาย วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ร้อนอบอ้าว บอกไม่ถูกนะคะ อากาศไม่รู้เป็นยังไง นี่หนูดำนะคะ หนูดำ ก็ยาเห็บหมัดนะคะ ยาเห็บหมัด เอาป้อนหมดทุกตัวแล้วค่ะ ให้กินหมดทุกตัวแล้วนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะ ค่าเห็บหมัดของน้อง 1,900 นะคะ 1,900 กว่าบาท 5 เม็ดกับของดำน้อยในป่าด้วยนะคะ ป้อนหมดทุกตัวแล้วนะคะ พร้อมกับทรายแมวนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆนะคะ ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดกันนะคะ <laughs> อันนี้หนูดานะคะ หนูดาก็ คิดยังไงก็ไม่รู้นะคะ เข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ เข้าไปอยู่ในบ้าน บ้านแมวค่ะ ตามภาษานะคะ ตามภาษา ความซุกซนนะคะ มา4ตัวนี่นุกเปิดดูทุกตัวนะคะ เห็บหมัดไม่มีนะคะ เห็บหมัดไม่มี เพราะเราสกัดไว้อยู่นะคะ มันก็ยาก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก2เดือนกว่าอยู่นะคะ 2เดือนกว่า กว่าเลยล่ะ อันนี้แม่คำแก้วนะคะ อิ่มแล้วนอนนะคะ อิ่มแล้วนอน ก็สกัดเอาไว้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาอยู่พื้นที่เดียวกันนะคะ แต่เขามีเห็บหมัดเยอะนี่ไม่ได้นะคะ ติดแมวเลยนะคะ ดูสิคะเวลาเขาอยู่ด้วยกัน เขาก็นอนใกล้กัน เอาหมัดมันคืบคลานไปได้อยู่แล้วนะคะ กรงก็กรงแบบ ติดพื้น เหมือนกับมู่กับฟู่นั่นแหละ ที่เขาติดตอนนั้นน่ะ เพราะว่าตอนที่ น้องหนูดีมาใหม่ๆอ่ะ หนูดีหมัดเยอะมากตอนนั้นน่ะ เขาเป็นเด็กเนาะ เขามาใหม่ๆเนาะ ยังไม่ได้กำจัดเห็บหมัดให้เนี่ย หมัดมันก็กระโดดไปใส่ แมวที่ขนยาวอ่ะ นั่นเลยค่ะ ฟู่กับมู่ก็เลยติดเลย นี่มาแล้วค่ะ มาแล้ว สีเทามาแล้วค่ะ <laughs> พรุ่งนี้จะมาไหมสีเทา เมื่อเช้านี้เขาไม่มานะคะ แต่ว่าเมื่อตอนเย็นตอนเนี้ยที่ถ่ายคลิปเมื่อวานเนี่ย เขากินเยอะมากค่ะ พอตอนกลางคืนมาทุ่มสองทุ่มเขาก็มากินอีกค่ะ เขากินเยอะมากแล้วเมื่อเช้านี้เขาไม่มา เขาไม่มาค่ะ นี่ก็เด็กๆข้างบ้านก็ผสมอาหารเปียกให้กินค่ะ อาการไอของนุกนี่ก็ยังไม่ดี มันมาโรงเรียนเนาะ มันใช้เสียงเยอะเนาะ สอนนักเรียนกลับไปมันจะไอช่วงดึกนะคะ ไอช่วงดึกๆคันคอขึ้นมาไอไอไอเป็นชั่วโมงอะ นอนไม่เต็มอิ่มค่ะ นอนไม่เต็มอิ่ม เหนื่อยเหนื่อยค่ะ ล้าค่ะ กำลังถดถอย
หลับตาก่อน ง่วงแล้วหลับตาหลับตาเออ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ง่วงละง่วงละ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ